แม่สาจะไม่ไม่เป็นคนที่พูดเรื่องสำคัญให้คนอื่นฟังแล้วก็จะไปบอกว่าอย่าไปเล่าต่อนะ จะไม่เป็นแบบนั้นค่ะหยุดที่เราถ้าเราคิดว่าเรื่องนั้นมันสำคัญกับเรามากเก็บไว้พี่โจโฉสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้พี่เตสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะไม่มีคำว่าไม่ไม่ไว้ใจแม่ยานไม่มีคำว่าไม่ไว้ใจแม่ยานแม่สาจะไม่พูดว่าไม่ไว้ใจใครให้คนอื่นฟังนะ แต่เรื่องราวที่เคยคุยกันนะคะรับรองว่า อย่างเอ่อเรื่องราวที่ไม่ชอบทนายตั้มโกรธทนายตั้มเกลียดทนายตั้มตอนที่แม่สาค้านประกันตัวไม่สำเร็จแม่สา พูดจากใจเลยว่าพูดค่ะ พูดแล้วก็เคยพูดในไลฟ์ด้วยนะเคยบอกในไลฟ์ด้วยใครก็ตามที่ขวางทางคดีของลูกฉันนะ ฉันโกรธฉันเกลียด ใครที่ทำให้คดีของลูกฉันไม่ราบรื่นฉันบอกได้เลยว่าฉันเกลียดฉันโกรธนะลูกฉันตายอ่ะฉันต้องการจะตามหาความยุติธรรมมาให้ลูกตามหาความยุติธรรมมาให้บ้านให้ครอบครัวของฉันลูกฉันตายใครขวางทางคนนั้นฉันโกรธฉันเกลียด แต่เข้าใจค่ะว่าทนายทุกคนเขามาทำคดีเขามาทำงานนะคะ ทนายทีมทนายของจำเลยนะคะทีมทนายของจำเลยที่จำเลยคดีชมพู่นะคะ เจอท่านในห้องน้ำแม่สาก็ยกมือไหว้ค่ะ ตามมารยาทนะว่าความในศาลก็คือในศาลค่ะสู้กันคดีก็คือสู้กันในศาลสู้กันในห้องพิจารณาคดีก็สู้กันไปตามขั้นตอนนะ สู้กันไปตามขั้นตอนตามการทำงานของใครของมันแต่ว่าก็ให้เกียรติกันนะคะลงมาข้างล่างเจอกันหน้าห้องน้ำก็สวัสดีกันยกมือไหว้กันค่ะ ไม่ใช่ว่าต้องโกรธต้องเกลียดแล้วไปไล่ฆ่าอาฆาตไม่นะคะ เรื่องคือแยกอะคดีก็คือคดีค่ะส่วนตัวก็คือส่วนตัวเขาเป็นผู้ใหญ่ นะทนายก็เป็นผู้ใหญ่เจอกันหน้าห้องน้ำก็ยกมือไหว้ค่ะ ในศาลเรื่องคดีเราสู้กันก็คือสู้กันค่ะเราแยกแยะเป็นไม่ใช่แบบว่าเอามาเหมาเอามายำนะ เราก็รู้ว่าทนายแต่ละคนแต่ละท่านเขาก็มาทำหน้าที่เขารับงานแล้วเขาต้องทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดเราก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันเราเป็นแม่นะคะ ในเรื่องของคดีนะ ฉันจะทำให้เต็มที่ฉันเต็มที่ที่สุดฉันทำดีที่สุดแต่เรื่องข้างนอกเรื่องส่วนตัวไม่จำเป็นต้องเอามารบราฆ่าฟันกันทนายเขามาทำหน้าที่เขามาทำงานค่ะอย่างเช่นทนายที่ทำคดีหมิ่นนะคะทนายคนนี้ทำคดีนี้ทนายคนนี้ทำคดีนี้นะและทนายคนคนนี้ทำคดีให้คนนู้น แล้วเราเลือกทนายที่มาทำที่เคยทำคดีให้คนอื่นแล้วมาทำคดีให้เราเราเลือกอ่ะ คือมันขึ้นอยู่กับเรานะคะ เอาจริงๆนะ ทนายที่ทำเคยทำคดีให้ฝั่งตรงข้ามของแม่สาอย่างเช่นแม่สาเลือกทนายที่ทำคดีหมิ่นนะทนายคนไหนที่เคยรู้จักกับคู่กรณีแม่สาแล้วเคยทำงานให้คู่กรณีแม่สาแล้วแม่สาเลือกเพราะอะไรคะ ทนายรู้ไส้รู้พุงมันหมดแล้วรู้ไตมันหมดแล้ว นะ อันนี้พี่จะบอกให้ว่าทำไมทำไมแม่สาถึงเลือกทนายที่เคยเป็นทนายของจำเลยที่เราจะฟ้องมาก่อน ได้เปรียบค่ะ กูบอกเต็มที่เลย กูบอกเต็มปากเลยว่าได้เปรียบนะ ได้เปรียบค่ะถึงเลือก เพราะอะไร เพราะทนายที่เลือกมาคือรู้ไส้รู้พุงมึงหมดแล้วไง ไม่ต้องอารัมภบท ทนายที่เคยทำงานให้เธอนะ ฉันเลือก ฉันเลือกเพราะอะไร ฉันได้เปรียบไง คว้าก่อนได้ก่อน ใครหยิบอาวุธร้ายได้ก่อนคนนั้นชนะเว้ย นะ อันนี้กูบอกเลย ไม่ใช่ว่าไปจงเกลียดจงชังทนายคนนี้มันทำกูแพ้ ทนายคนนี้มันทำกูอย่างนั้นทำอย่างนี้ มึงอย่า มึงเลือกคิดดีๆนะ คิดดีๆ อย่าไปอคติกับเขา ทนายคนไหนที่เขาทำทำงานให้ใครก็ตาม เขารับจ้าง เขารับงาน เขาทำงาน ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเขาไปทุ่มเทเพื่อที่จะไปเป็นทนายประจำตระกูลนะ ทนายเขาทำงาน ทำงานให้ใครเขาต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าอะไรคะ เขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ ทนายก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรี อ๋อที่นี่ไม่ใช่สนามรบเขมรค่ะพี่นะ ขออนุญาตเอาออกนะคะ นะ ที่นี่ไม่ได้คุยเรื่องเขมรค่ะ ถ้าชอบคุยเรื่องเขมรนะคะ ไปที่ช่องพี่ทนายสมเกียรติได้ ช่องเอ่อพี่โจปกรณ์ได้นะคะ ขอไม่ออกความคิดเห็นนะคะ ไม่ชำนาญการเมือง ไม่ชำนาญการวิเคราะห์ข่าวการเมืองนะคะ ไม่ชำนาญ ไม่ไม่ชอบวิเคราะห์ข่าวการเมือง ไม่มีความรู้นะ ไม่มีความรู้ ไม่กล้าวิเคราะห์ ไม่กล้าวิจารณ์นะ ไม่ต้องถามความคิดเห็นค่ะ แม่ชมพู่คุยเรื่องแม่ชมพู่ค่ะ ถ้าชอบเรื่องเกี่ยวกับเขมรนะคะ เยอะแยะมากมายเลยในสื่อภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆช่องข้างนอกนะคะ ช่องพี่ทนายสมเกียรติก็ ช่องพี่ทนายสมเกียรติก็คุยนะคะ คุยเรื่องการรบราฆ่าฟันกันเกี่ยวกับเขมรสงครามเขมรนะคะ ช่องพี่โจปกรณ์ติดตามได้นะคะ ช่องพี่โจปกรณ์ก็วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับเขมรนะคะเอ่อใน TikTok มีเยอะแยะมากมายช่องข่าวหลักนะคะ ช่องข่าวหลักช่องใหญ่ๆเยอะแยะค่ะ แม่ชมพู่ขอเว้นไว้ตรงนี้นะคะเนื่องในเมื่อเราไม่มีความรู้นะคะ ที่เราไม่มีความสามารถที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์ตรงนี้ได้แม่สาจะไม่พูดนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวก็มันเป็นเรื่องส่วนตัว เก็บไว้คุยกับคนที่คุยส่วนตัวกับเราได้ก็พอนะ ความรู้สึกส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรพวกนี้ ถ้ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวก็เก็บไว้คุยกับคนส่วนตัวค่ะ อันนี้มันคือสถานที่ที่มันอยู่ต่อหน้าบุคคลสาธารณะ ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ก็ขอเก็บไว้ในใจก็แล้วกันนะ พี่หนึ่งหวัดดีค่ะ หรือจะลองพูดเรื่องเขมรดูบ้าง <laughs> น้องทำได้แบบนี้พี่ พี่หนึ่ง <laughs> อยากลองไหม เนี่ย <laughs> ช็อกโกแลตจากพี่บี <laughs> ไม่มีอยู่ในปาก <laughs> โธ่ <laughs> ถามได้เดี๋ยวเจอข้าวสารเสกหรอก <laughs>